ยูมาหาฉันถึงตลาดเนี่ย มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะ
มีเรื่องกังวลนิดหน่อยอะไก่
กังวลเรื่องอะไรล่ะ
พักนี้วินเนอร์กับฟุกทะเลาะกันบ่อยๆฉันกลัวจะทะเลาะกันจริงจังนะสิ
นี่เธออย่าคิดมากเลย สองคนนี้เขาโตมาด้วยกันนะ ไม่มีทางทำอย่างนั้นหรอก
หวังว่าจะเป็นอย่างนั้นนะ อืม
อ๋ออีกอย่างนะ ฉันนะต้องขอบใจเธอมาก ที่ให้ฟลุกลูกชายอะนะ มาช่วยฉันขายขนมครกทุกวันเลยอะ
โอ้ยก็ยกให้เป็นลูกบุญธรรมแล้วไง หน้าที่ของลูกอะก็คือก็ต้องช่วยแม่อยู่แล้วอีกอย่างหนึ่งทำขนมครกอร่อยสักขนาดเนี้ยคนติดใจทั้งตลาดไม่เว้นแม้กระทั่งฟุกเลยนะถึงได้ติดอกติดใจมาช่วยงานที่ร้านบ่อยๆอะ แล้วเนี้ยฟุกไม่กินข้าวที่บ้านเลยนะ
แม่ยุสวัสดีครับ
ว่าไงจ้าลูก
ขอเงินหน่อยได้ไหมครับ
อ๋อขอเงินเหรอลูก ได้ได้ได้นี่ไงลูกเงินที่แม่อะ
ไม่เอา แม่ยุครับ ขอเงินหน่อยได้ไหมครับ
เอาไปทำอะไรจ้าลูก
อยากกินขนมอะครับ
อยากกินขนมเหรอ ได้จ้ะ
แล้วก็อีกอย่างนะครับ วันนี้อยากชวนแม่ยุไปช่วยเลือกรองเท้าสตั๊ดหน่อยครับ ไปด้วยกันนะครับ
ได้จ้ะไก่ งั้นเดี๋ยวฉันขอตัวก่อนนะ ไปช่วยเลือกรองเท้าให้ลูกก่อนจ้ะ อ้อนสักขนาดนี้
ไปกันเลยครับ ไปเลยครับ ไปเลยครับ
ฟุก จ้ะใช่ฟุกจริงๆด้วย วินเนอร์จะไปซื้อรองเท้าจ้ะ ไปด้วยกันไหมจ๊ะ
ไม่ดีกว่าครับแม่ยุ ผมตั้งใจจะไปช่วยแม่ไก่ขายขนมครก สวัสดีครับ
ฟุกเขาเป็นอะไรของเขาอะจ๊ะ
ไม่รู้เหมือนกันครับแม่ เราไปกันต่อเลยครับ